สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 ก่อนจะไปกันฝากสมาชิกในกลุ่ม 45 นาที และคนที่สนใจทาง YouTube กดติดตามช่องเสืออิดเพื่อไม่ให้พลาดคลิปทีเด็ดในวันถัดไปด้วยนะครับ หากใครอยากเข้ากลุ่ม VIP @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มยังมีทีเด็ดจากแอดมิน 45 นาที และพี่ๆทีมเสือคนอื่นๆ ที่ศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ด้วยเทคนิคการอ่านราคาพูล ดูน้ำ ดูราคา ดูสถิติ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครอยากเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆ แบบนี้ก่อนใคร @45over ไปขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ วันนี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในลีกโครเอเชีย เป็นการพบกันระหว่างลิเยกาอันดับ 4 เปิดบ้านรับการมาเยือนของไฮดุกสปิริตทีมอันดับที่ 5 ของตาราง คู่นี้ 10 เกมล่าสุดที่พบกันมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 7 เกม มี 2 ประตูอย่างน้อย 9 เกม เป็นเจ้าบ้านทำได้ดีกว่าชนะไปได้ 5 เกม เสมอ 4 และแพ้ไปเพียงแค่ 1 เกม 10 เกมล่าสุดลิเยกามีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 8 เกม มี 2 ประตูอย่างน้อย 9 เกม กดไปทั้งหมด 19 ประตู เสียไป 13 ประตู ส่วน 10 เกมล่าสุดทีมเยือนไฮดุกสปิริตมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 8 เกม มี 2 ประตูอย่างน้อย 7 เกม ทำประตูไปได้ 12 ประตู และเสียไปทั้งหมด 19 ประตู ราคาเปิดมาให้ลิเยกาต่อครึ่งลูก จ่ายน้ำ 0.93 ผู้ชนะจ่าย 1.83 จากราคาเปิดเป็นราคาที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้ ปัจจุบันราคายังคงที่ครึ่งลูก จ่ายน้ำ 0.88 ผู้ชนะจ่าย 1.85 จากราคาปัจจุบันเจ้ายังมองว่าบอลต่อจะสามารถเอาชนะในเกมนี้ไปได้ เมื่อเราไปดูราคาผู้ชนะของทีมเยือนเปิดมา 3.75 ปัจจุบันลดลงเล็กน้อย 3.60 จากราคาเปิด 3.75 ยังเป็นราคาที่บอลรองยังไม่การันตีว่าจะแพ้ไปได้ง่ายๆนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าก็ยังสู้ได้อยู่ และราคาปัจจุบัน 3.60 เจ้าจ่ายน้ำลดลงแสดงให้เห็นถึงความสำคัญที่เจ้ามีให้กับทีมเยือน ว่าเกมนี้จะยังไม่ปิดประตูแพ้ และราคาเสมอเต็มเวลาเปิดมา 4.00 ปัจจุบันก็ยังจ่ายอยู่ที่ 4.00 ตั้งแต่ราคาเปิด ราคาพู 4.00 ของบอลที่ต่อครึ่งลูก เป็นราคาพูที่บอกว่าวันนี้จะมีผู้ชนะในเกมนี้ ทำให้เรามีแล้วอย่างน้อย 1 ประตูจากการที่ราคาพูเสมอบอกว่า วันนี้จะมีผู้ชนะ ราคาพูของบอลต่อลดความสำคัญลง ราคาพูของบอลรองได้รับความสำคัญมากขึ้น และเกมในวันนี้จะเป็นเกมที่เดือดแน่นอน เมื่อเราไปดูศักยภาพของทั้งสองทีมต้องบอกว่ามีความสูสีกันดิเยกาเมื่อลงเตะในบ้าน 10 เกมล่าสุดในลีก ชนะไปถึง 6 เสมอ 3 และแพ้ไปเพียงแค่ 1 เกมเท่านั้น เรียกว่ามีฟอร์มที่แข็งแกร่งเวลาลงเตะในบ้าน และ 10 เกมล่าสุดที่ลงเตะในบ้านนั้น สามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 9 จาก 10 เกมหลังสุด เมื่อไปดูฟอร์มของทีมเยือนไฮดุกสปิริตเป็นทีมที่เล่นเกมรุก ยิงประตูได้เยอะและเสียประตูเยอะพอๆกัน เพราะเวลาลงเล่นเป็นทีมเยือนนั้น มักจะเล่นเกมบุก ไม่กลัวแพ้ จากสถิติ 10 เกมล่าสุดที่ออกไปเล่นนอกบ้าน ชนะไป 5 และแพ้ไป 5 ไม่จบเสมอเลย ตรงนี้บ่งบอกถึงสไตล์การเล่นของไฮดุกสปิริตได้เป็นอย่างดีว่าเป็นทีมที่เล่นเกมรุกและไม่กลัวแพ้ และ 10 เกมล่าสุดที่เล่นเป็นทีมเยือนนั้น เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 8 จาก 10 เกมที่ลงเตะนอกบ้าน และสามารถทำประตูได้ 8 จาก 10 เกมล่าสุดที่เล่นเป็นทีมเยือนเช่นกัน จากลักษณะการเล่นของทั้ง 2 ทีมในวันนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อเราที่อยู่ในฝั่งสกอร์ ขอให้เกมมันเปิดเท่านั้น ใครยิงเราก็เฮ วันนี้ลุ้นสกอร์ทั้ง 2 ทีมครับ VIP เสืออิดวันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกลิเยกาถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้สมาชิกในกลุ่ม VIP 45 นาทีและแฟนเพจเสืออิดโชคดีครับ